สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับผมมดหยิบมาเป็นเจ้าตัวรถ Toyota นะครับ Fortuner Legender นะครับผมเป็นคันนี้นะครับ เป็นตัว 2.8 4 Drive ขับ 4 เลยนะครับผมเป็นตัวรุ่นท็อปสุดตารางนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวรถปี 2021 นะครับผมแต่ว่าจดใช้งานรถปี 2025 เลยนะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์นะฮะขับใช้งานไปน้อยมากๆครับผมเพียง 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ส่วนราคาตั้งขายพิเศษสุดๆ โปรโมชั่นนะครับผมเพียงแค่ราคา 1,339,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเบื้องต้นครับมดจะพาไปชมภายในภายนอกกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มมาจากด้านตัวโคมไฟหน้านะครับผม double projector แบบนี้แล้วก็คาด LED Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วโลโก้กระจังหน้านะครับผมแบบครอบแก้วเรดาร์นะครับเป็นตัวAdaptive Cruise Control แล้วก็มีระบบดูดตูดคันหน้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวกล้องมอง 360 องศานะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุด แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกแบบ LED คู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะครับ ตัวรถเป็นตัวสีขาวมุก แล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวหลังคาสีดำเงาหล่อๆ แบบนี้เลยนะครับ รัดมาพร้อมกับเป็นตัวยาง Bridgestone แล้วก็ล้อแม็กลาย Legender ขอบ 20 นะครับ ตัวกระจกข้างนะครับ สีเดียวกับตัวหลังคานะครับ สีดำเงา แล้วก็ไฟเลี้ยวปลายกระจกมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวกล้องมองนะครับ ด้านข้างก็มีให้เรียบร้อยแล้วเช่นกัน มือจับประตูปิดเปิดเป็นแบบโครเมียมทั้งหมด 4 บานนะครับ คู่หน้ารองรับระบบ Smart Keyless นะฮะ เบาะภายในนะครับ มาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังสีดำตัดสลับขีบกับสีขาวนะครับผมแล้วก็ตัวพลาสติกกับบันไดยังติดอยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับผมสำหรับคู่หน้าจะปรับไฟฟ้าได้ถึง 6 ทิศทาง 6 ระดับกันเลยนะครับ ตัว 2.8 จะมีเป็นตัวชุดเครื่องเสียงนะครับ ยกชุดออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผมของ JBL มาให้ด้วยนะครับผมเลขไมล์คันนี้ครับผมขับใช้งานไปเพียงแค่ 24,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมมาพร้อมกับตัวหน้าจอทัชสกรีนนะครับ แล้วก็ระบบ 3D นะครับมองรอบด้าน 3D นะครับผมออกศูนย์ออกโรงงานเลย แล้วก็แอร์ปรับระบบดิจิตอลนะครับผมแล้วก็ตัวปุ่มปรับ four นะครับ H2 H4 L4 แล้วก็รองรับการชาร์จไร้สาย wireless charger ให้เรียบร้อยแล้ว กุญแจออกป้ายแดง 2 ดอกนะครับสำหรับคันนี้ครบๆพร้อมๆเลย คอนโซลตรงกลางก็เป็นคอนโซลคาดลายไม้สีดำเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ มี Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode นะครับผมแล้วก็ระบบ Auto Start Stop มีให้เรียบร้อย แล้วก็ตัวช่วยในการกันลื่นไถลนะครับผม ตัวเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลน แล้วก็เซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนนะครับ ระบบ Cruise Control นะครับผมเป็นตัวเรดาร์ Cruise Control เลยนะครับ ตัวปรับระดับไฟหน้านะครับ แล้วก็ตัว Parking Sensor Mode Click Sensor รองรับเรียบร้อย แล้วก็ตัวปุ่ม Push Start นั่นเองนะครับผมสำหรับคันนี้ท่านใดที่สนใจนะครับ มองหาตามหาอยู่นะครับ เป็นตัว Fortuner สีดำสีขาวหลังคาสีดำนะครับผมเป็นตัว 2.8 Sigma 4 ขับ 4 นะครับ รถปี 2021 จดปี 2025 เลยนะครับผมแล้วสำหรับคันนี้ถือว่าใช้งานไปน้อยมากๆจริงนะสำหรับเจ้าของเก่า เพดานเกลี้ยงๆเลยนะครับ แอร์ราว 3 ตอนนะครับ แล้วก็ wireless ตัว power outlet ด้านหลังนะครับผม มีรูด้านบนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์นะครับผมมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวดิสเบรก4ล้อนะครับสำหรับคันนี้ไฟท้ายแบบ Full LED นะครับไฟเลี้ยวแบบวิ่ง Sequential นะครับผมแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าครับผม ใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้สัญลักษณ์ Sigma 4 แล้วก็ตัว 2.8 นะครับผมรุ่น Legender นะครับเบาะแถวที่ 3 นะครับก็สามารถพับขึ้นไปแบบนี้หรือว่าพับลงมาได้บรรจุผู้โดยสารได้นะครับผมแล้วก็ ตัวสติกเกอร์นะครับติดอยู่ครบอยู่พร้อมเลยนะครับโครงสร้างรถเดิมๆนะครับผมแล้วก็บอดี้รถเดิมๆทั้งหมดรอยเม็ดอาร์คเรียงเดิมสวยๆเดิมๆชัดเจนแล้วก็หัวน็อตครับไม่เคยมีรอยแกะรอยขันหรือรอยถอดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ เป็นตัวรถบ้านนะครับรับจากมือเจ้าของเลยนะครับผมท่านใดสนใจตามหาหรือมองหาอยู่นะครับผมพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมงานดีมากๆเลยนะแล้วก็ถือว่ารถสภาพค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับผมสำหรับตัวเรื่องตัวเบาะตัวสภาพภายในนะครับลองเข้ามาดูรถตัวจริงชมรถตัวจริงกันก่อนนะครับผมท่านใดสนใจหรือมองหานะไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับซื้อเงินสดคุยราคาต่อรองราคานะครับหน้างานเคส by เคสได้เลยนะครับผมหรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์นะครับทักมาปรึกษาสอบถามรายละเอียดเอกสารนะครับเกี่ยวกับอาชีพของท่านเป็นรายบุคคลเพิ่มเติมได้เลยโทรติดต่อมาหากับมดโดยตรงได้เลยนะครับที่เบอร์ 098 ครับ 490 ครับ 2739 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับผมเบอร์ 098 ครับ 490 ครับ 2739 นะครับยังไงนะครับ <coughs> มดจะทิ้งลิงก์ contact ช่องทางนี้ต่อนะครับเอาไว้ใต้ลิงก์คลิปทั้งหมดนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลิงก์ไลน์ ID Line นะครับรวมไปถึงตัวเบอร์โทรของมดรวมไปถึงตัวแฟนเพจ Facebook หลักนะครับเอาไว้ติดตามกับมดกันมาดูก่อนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ